อ่ะ สวัสดีจ้า มาเขามาฟังกัน ป๊าดมือข่อยเย็นคักคักข่อยหนาว มันฝนตกซุมื้อแล้วมันเย็นจ่อยๆอยู่ น้องขายของ ขายของอยู่ตลาดธรรมดานี่แหละ เป็นแผงขาย gift shop ก็เลยได้มีโอกาส อ่า ที่หมู่เขาแนะนำให้แหมแบบคนรู้จักแนะนำแนะนำแบบ เบิ่งว่าฝรั่งคนนี้โอเคแล้วก็คือติดต่อมาให้เราแล้วก็ให้เราคุยกันเองน่ะมามักบ่มักเพราะว่าน้องคนที่ติดต่อให้นี่ เขามีผัวฝรั่งเขาก็เลยแบบว่า เออ แนะนำให้ว่าคนนี้โสดจริงงานการดีก็ติดต่อให้กัน เขาก็เลยมักกันพอมักกันแล้วผู้ชายก็มามาหาอยู่นี่ ก็มาทำความรู้จักกัน หลังจากที่ผู้ชายนี่ มาแล้วสี่เทื่อ เทื่อที่ห้านี่ เขาก็มาอีกบัดนี้เขาเลยมั่นใจกับน้องเจ้าของเรื่องแล้วก็เลยว่า เออ ฉันจะเอาเธอไปอยู่พุ่น ตอนที่รู้จักกันแรกๆนี่ ก็คือผู้ชายนี่ ตอนนั้นเพิ่นอายุอ่าเท่าไหร่วะหกสิบเอ้ยห้าสิบห้าสิบแปดปี ก็เอาน้องเฮ็ดวีซ่าไปอยู่วีเยี่ยมไป อยู่สองเดือน เออ เทื่อแรกสองเดือน เทื่อที่สามนี่สามเดือน น้องก็ไป ก็ลองไปใช้ชีวิตอยู่นำกัน ก็โอเคก็บ่มีปัญหาบ่ผิดบ่พานกันก็เออ เป็นตาฮักกันดี เพราะว่าผู้ชายน่ะ เขาบ่ได้อยากมาอยู่ไทย อยากมาเที่ยวเนาะเขามาเพราะว่าเขาบ่มักเมืองร้อน เขาบอกเลยว่า เขาอยู่ร้อน เขาอยู่บ่ได้ อืมเขา เขาชินกับบ้านเขาแล้วแม่แล้วเขาก็บอกว่า เขาอายุหลายแล้ว เขาบ่อยากแบบว่าต้องมาเริ่มภาษาใหม่แหมมันบ่เข้าใจไปหยังนี่มันมันก็ใช้ชีวิตอยู่ยากเนาะมันก็อยู่ลำบากเนาะถ้าบ่ได้ภาษาเนาะอืมก็โอเคพอหลังจากกลับมาเทื่อที่สองก็เลยมาเฮ็ดเอกสารไปละบัดนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบว่าจดทะเบียนอยู่ร่วมกันซื่อๆแหมบ่ได้แต่งงานบ่ได้แบบจดทะเบียนสมรสแหมเอ้ยโตน้องผู้หญิงนี่ มีลูกติดผู้หนึ่งเดะแต่ว่าเป็นทางพ่อเลี้ยงเพราะว่าพ่อเขาน่ะรับราชการเลิกกันผู้ชายก็เลยเอาไปเออน้องก็เบิ่งลูกตามสมควรแหละตามที่ว่านั่นก็เบิ่งลูกไปหาลูกได้แล้วส่วนฝรั่งนี่บ่เคยมีลูกฝรั่งเคยมีเมียได้มีสองเมียแล้วก็บ่ได้ลูกก็หมายถึงว่าเป็นเป็นแบบว่าเกินเฟรนด์น่ะแหมบ่แม่นว่าเมียที่แบบว่าจดทะบงทะเบียนเดะพอไปอยู่นำกันแล้วก็หมู่เจ้าเชื่อบ่ว่าจั่งใดบัดนี้เออตอนแรกน่ะผู้หญิงไปอยู่นี่แบบว่า ผู้หญิงก็ไปเฮ็ดงาน เพราะว่าผู้ชายบ่มีแพลนมาอยู่นี่เนาะเจ้าของก็ไปเฮ็ดงาน ผู้หญิงกับผู้ชายนี่อายุต่างกันนี่ เกือบสามสิบปีเลยเดะ เจ้าของก็ขอผัวไปเฮ็ดงาน ก็ไปเฮ็ดงานทำความสะอาดแม่บ้านน่ะก็ไปเฮ็ด ผัวก็ผัวก็ให้เงินเดือนก็รับผิดชอบดีอยู่เจ้าของก็ได้ส่งมาให้ลูกอยู่ ส่งมาให้ลูกใช้ให้พ่อให้แม่ใช้ระหว่างที่เจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานพอได้เฮ็ดงานนี่เขาก็ให้อยู่แต่แบบเขาก็ให้น้อยลงมันก็แต่ว่ามันก็ยังโอเคนะ อยู่ไปนะ ได้ปี ได้ปีห้าเดือนท้องแหม เอ้าหมู่เจ้า เพราะว่าน้องน่ะก็บ่ได้คุมเดะเพราะคิดว่าเพราะว่าเจ้าของน่ะใส่ห่วง เออ ใส่ห่วงตอนที่ได้ลูกกับผัวผู้แรกน่ะใส่ห่วงแล้วก็บ่ได้สนใจแหมมันเพิ่นท้องคาห่วง บัดนี้เอ้าท้องแล้วจั่งใดบัดนี้ บาดนี้ มันเริ่มแบบว่า เจ็บท้องมีเลือดออก ก็เลยไปหาหมอ มันเลยเป็นแบบว่าภาวะแท้งคุกคามนี่แหม ถ้าแปลเป็นทางเรานี่หมอก็เลยแบบว่าบ่ให้เฮ็ดงานตอนนั้นน้องท้องได้ประมาณจักห้าเดือน หมอก็เลยว่า ก็เลยออกใบให้ล่ะว่าบ่ให้เฮ็ดงาน ก็เลยได้ได้ได้หยุดงานบัดนี้ผัวนี่ อยู่จั่งใดบุผัวนี่ปกติเนี่ยที่ไปอยู่น่ะผัวก็สิมักมาเที่ยวไทยซุปี ผัวก็สิมักทะเลมัก อ่าสไตล์ฝรั่งน่ะ มานอนอาบดงอาบแดด ผัวก็เลยปีนี้ผัวตอนแรกอะ plan กันกับเมียแล้วเดะว่าเออจะมา จะมาเที่ยวเมืองไทย บาดนี้ เมียเป็นภาวะแท้งคุกคามหมอก็เลยบ่อยากให้ขึ้นบ่อยากให้ขึ้นเครื่อง บาดนี้ทุกอย่างมันก็จองไว้เบิดแล้วเลาก็เลยเว้ากับเมียล่ะ ว่าฉันอยากไป เมียก็เลยว่า คือเมียก็รักผัวเนาะน้องเจ้าของเรื่องเลารักผัวเลาก็เลยว่าเออเธอไปโลดเพราะว่าฉันก็แบบว่าพอดูแลตัวเองได้อยู่เพราะว่าตอนแรกอะจะ plan ไปว่า สิไปอยู่เป็นเดือนเลยเดะผัวก็เลยลดลงมาขออยู่สิบมื้อเมียก็บ่มีปัญหากับ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำอิหยังมาไว้อิหยังพอฉุกเฉินนั่นนี่ก็ไปซื้อแต่ว่าอันที่เป็นหลักๆก็มาซื้อใส่ตู้ ใส่ตู้แช่ตู้หยังไว้ก็บ่ได้มีปัญหาเมียก็ว่าเออไปเลยที่รักเพราะว่าเขาเชื่อใจกันแหม ผัวก็เลยไปเจ้าของก็อยู่บ้านผู้เดียวก็บ่ได้คิดหยังเพราะว่าผัวนี่บ่เคยเจ้าชู้ผัวนี่เป็น น้องว่าหนูก็ว่าผัวหนูดีผู้หนึ่งล่ะไปพี่บ่เจ้าชู้บ่หยังว่าซั้น พอผัวไปเมืองไทยนี่เจ้าของก็ติดต่อผัวได้ตลอดเดะ ก็บ่มีว่าระแวงโทรหาเมียดีเอาเธอเป็นจั่งใดลูกดิ้นบ่นั่นนี่ อืม จั่งใดเธอเมื่อยบ่เธออย่าหักโหมเด้อเธอนั่นนี่งานบ้านเธอบ่ต้องไปใส่ใจหลายนั่นนี่ก็ว่าไปเนาะ บัดนี้ผัวก็ฮอดมื้อผัวก็กลับมา กลับมาบัดนี้ผัวติดโทรศัพท์ อืม แล้วน้องก็บ่ได้แม่นว่าคนโง่น้องเลยว่ามันติดโทรศัพท์สิจากบ่เคยเล่นโทรศัพท์นี่เป็นหยังคือเล่น เมียก็เลยถามผัวล่ะว่าเป็นหยังเธอคือติดโทรศัพท์แท้ผัวก็เลยว่าบ่ฉันเช็กเมลฉันเล่นเกมผัวก็เอาเกมให้อ้างเด้อ้างให้เบิ่งแต่กี้ผัวบ่เคยเล่นเกมในโทรศัพท์เดะผัวบ่ได้สนใจ ก็เจ้าของแบบ ยามเจ้าของย่างหาเขาจั่งซี้เขาก็ เขาก็สิกดออกแต่ว่าเขาบ่ได้มีพิรุธแรงแบบเลิ่กลั่กอะนะอืม ก็แล้วไป ติดบาดนี้ พอ ไปอีก รู้สึกว่าบัดนี้ก็ผ่านมาไปเดะจนว่าคลอดลูก คลอดลูก แต่ว่าระหว่างที่คลอดลูกอะ ที่ห้าเดือนเมียออก บางได้เป็นได้ปีหนึ่งอะลูกน้อยอยู่ผัวก็มาไทยเดะ ผัวมาไทยปีละสองเทื่อผัวมาไทยแล้วก็ลูกมันก็ มันก็ดื้อมันก็เบิ่งยากแหม อืมบ่ให้มันมาบัดนี้ ตอนนี้ก็คือเมียก็ออกจากงานเดะเพราะว่ามาเลี้ยงลูก อืมบ่บ่อยากเอาแบบน้องนี่ก็เป็นแบบว่าบ่ค่อยแข็งแรงปานใดแหมก็เลยบ่อยากทันได้เอาไปฝากเนอร์เซอรีไว้เจ้าของก็เลยไปเบิ่งเองออกงานแล้วผัวก็ผัวก็คือเว้าเรื่องว่าค่าใช้จ่ายนี่ผัวก็ให้เงินดีเดะผัวบ่ได้ขี้ถี่กับเมียเดะเออเจ้าของก็เลยออกมาเบิ่งลูกบัดนี้เจ้าของก็อ่าเฮ็ดเป็นทางคือทางอยู่ไทยนี่แหมเป็นนายหนองนายหน้านั่นนี่เออนั่นล่ะขายแต่จั่งซั้นไปพอพอมาบัดนี้ผัวไป holiday อยู่ผัวผัวเลยขอไปไทยเจ้าของก็ปล่อยไป มันเลยเป็นแบบว่า โทรหาผัวนี่ผัวบ่รับเทื่อล่าสุดที่จับได้เดะโทรหาผัวนี่ผัวบ่รับ แล้วผัวแบบบ่ค่อยสนใจมานี่แหมเจ้าของก็เลยโทรนำนำนำบัดพอโทรไปบัดมันมีผู้หญิงรับสายบัดนี้ รับสายเจ้าของก็เลยถามว่าแม่นผู้ใดนี่ ที่รับสายนี่เป็นผู้ใด ผู้หญิงน่ะมันก็เลยบอกอยู่ว่า ฉันเป็นแฟนของฝรั่งคนนี้ เอ้าน้องก็เลยว่าเอ้าเป็นแฟนจั่งใดฉันนี่เป็นเมียเขาได้ลูกนำกันน้องก็เลยอ่า ผู้หญิงคนนั้นเลยบอกว่า ฉันเป็นแฟนเขา ฉันคบเขามาหมู่เจ้าฟัง ฉันคบเขามาจะสามปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องไล่ตั้งแต่ตอนท้องเลยเพราะว่าตอนนี้ลูกสองปีกว่า ฉันเป็นแฟนผู้ชายฝรั่งคนนี้มาจะสามปีแล้วเธอจะไปมีลูกตอนใดบาดนี้เจ้าของก็สูนขึ้นปี๊ดโลดก็เลยถามมาจั่งซี้ถามไปเนาะมันสูนเนาะปรากฏว่าผู้ชายฝรั่งอะเคยบอกว่าฉันน่ะมีผู้หญิงฉันน่ะมีมีเขาบ่ได้ใช้คำว่าเมียเดะมีแฟนคนไทยอยู่อยู่เมืองนอกนำฉัน เพราะว่าบ่ได้แต่งงานกันบ่ได้บ่ได้จดทะเบียนกันน่ะแหมน้องเลยว่าป๊าดยายเบิ่งนะมันไปเว้าให้เขาฟังว่าว่าบ่ได้จดทะเบียนกัน เพราะฉะนั้นดูสถานะคือคือฉันก็โสด ฉันบ่ได้จดทะเบียนบ่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่าฉันมีลูกด้วยกันคนหนึ่งที่ฉันต้อง ต้องอยู่นำผู้หญิงคนนี้เพราะว่าฉันอยู่เพื่อลูก ฉันดูแลลูก มีลูกนำกัน เพราะว่าฉันบ่เคยมีลูก ฉันก็ฮักฮักลูกฉันล่ะ คือแบบก็โทรกันหลายเทื่อมันก็เว้ากันเดะเดะเว้ากัน ผู้ชายแบบว่า ผู้ชายนี่ก็บอกว่าฮักผู้หญิงคนนี้เอามาแต่ไสผู้หญิงคนนี้เป็นคนทำงานกลางคืน ผู้ชายนี่ฮักผู้หญิงคนนี้ถามว่าฮักเมียนี่ฮักบ่ฮัก แต่ว่าฮัก เพราะว่ามันใช้คำว่า ฉันก็ฮักเธอแต่ว่าฉันฮักผู้หญิงคนนี้หลายกว่า ถามว่าลูกฮักบ่ฮักลูกนี่ฉันฮักเลยเพราะว่าฉันฉันบ่เคยมีลูกฉันมีคนเดียวฉันฮักสุดจิตสุดใจเลยฉันบ่ถิ่มก็เลยถามผัวว่าเลยบอกให้ผัวเลือกว่า ระหว่างผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงเฮ็ดงานกลางคืนคนนี้กับฉันนี่กับลูกเธอสิเอาไผหมู่เจ้าบอกรู้บ่ตอบว่าจั่งใดตอบว่า ฉันเอาทั้งสามคน เธอก็อยู่ของเธอเมืองนอกไป ผู้หญิงคนนี้เขาก็สิอยู่เวลาฉันมาไทยฉันมา holiday ฉันจะอยู่กับคนนี้ กับลูกฉันก็ส่งเสียฉันแบบว่าบ่ให้ขาดเธอบ่เฮ็ดงานคือเก่าก็ได้เธออยู่แบบนี้เธอบ่ต้องทำงานฉันจะให้เธอได้เต็มที่ฝรั่งคนนี้เงินเดือนหลายเด้เธอฉันก็จะดูแลลูกฉันก็จะดูแลแต่ว่าฉันขอมีนางคนนี้นี่อีกคนหนึ่งที่อยู่ไทยฉันขอมีคนนี้อีกคนหนึ่งให้เขาเป็นแบบว่าครอบครัวของเฮาป๊าดยายว่าซั่นป๊าดหนูสูนหนูจังงี้จังใดว่าซั่นหนูสูนนั่นแต่ว่าตอนนี้คือหนูต้องอาศัยเงินมันว่าซั่นสูนแล้วได้บาดนี้ขึ้นมันแหม <laughs> แม่หนูต้องอาศัยเงินมันเพราะว่ามันนี่มันให้หนูอ่าบัดนี้หนูเลยว่าขอค่าหนูบอกว่าหนูเสียใจแฮงอืมหนูเลยขอค่าเสียใจนำมันนี่มันโอนมาให้หนูเลยยายมันโอนให้หนูสองล้านว่าซั่นค่าเสียใจของหนูไว้มันเฮ็ดหนูกับลูกเสียใจมันให้หนูมาเลยสุดๆนี่สองล้านโอนเข้าบัญชีหนูเลยว่าซั่นแต่มันขอมีผู้หญิงคนนี้ถ้าหนูตกลงนี่มันให้ว่าซั่นแต่ว่าเงินเดือนนี่มันก็สิเพิ่มให้หนูแต่ว่าน้องบ่ได้บอกข่อยว่าเพิ่มเท่าใดแล้วของลูกมันก็เพิ่มให้อืมแต่มันอยากมีผู้หญิงคนนี้เพราะมันบ่ป๋าคนนี้มันสิเอามันก็ว่าตอนมันอยู่เมืองนอกมันก็จะอยู่กับอยู่กับหนูแต่มันมาไทยมันสิอยู่กับคนนี้คันหนูสิมาไทยนำมันมาได้แต่ว่าห้ามมายุ่งกับผู้หญิงคนนี้เธอมาเธอก็ไปอยู่บ้านเธอหมายถึงว่าไปอยู่กับพี่น้องนะยามมาเมืองไทยเออฉันก็สิไปอยู่กับคนนี้ป๊าดยายว่าซั่นแล้วอีนางอันนี้ก็หยาบว่าซั่น <laughs> เออว่าอย่างเงี้ยหนูบอกมันนี่ว่าขนาดว่ามีลูกมีผัวมันก็สิเอาว่าซั่นมันบ่สนคือกันเพราะมันบอกว่าหนูบ่ได้จดทะเบียนกันโอ้ยหนูสูนหลายยายเว้ามาแล้วหนูสูนของขึ้นเหือบๆว่าซั่นเอ้าข้อยก็ว่าหมู่เจ้าฟังหมู่เจ้าสิฟังใดข่อยก็เลยบอกอยู่ว่าถามตอนถามข่อยข่อยก็บอกว่าถ้ายังต้องอาศัยเงินเขาก็อดทนไว้ก่อนก็อดทนไว้ก่อนอาศัยเอาเงินอาศัยนี่เจ้าของก็ไปเฮ็ดงานนำคันลูกไปโรงเรียนก็ไปเฮ็ดงานเพราะว่าโตน่ะมีลูกโตก็อยู่แบบวีซ่าแบบว่าที่ติดตามลูกได้แหมอยู่พู้นแหมเออให้ลูกใหญ่ก่อนให้อดทนเอาเงินกับเขาก่อนตอนนี้ก็ปะล้อเอาปะล้อเอาเรื่อยๆเอามาเอามาตั้งตัวแล้วก็ไปอืมแล้วจั่งไปแล้วเจ้าของปีกกล้าขาแข็งแล้วจั่งไปตอนนี้ก็อุตสาเอาก่อนอืมเอาเงินไว้ก่อนแหมเออมันสิไปอยู่พู้นก็ไปแต่ว่าเงินอย่าให้ขาดเพราะว่าคันว่ายังอาศัยเขาอยู่เดะหรือหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดหมู่เจ้าก็คอมเมนต์มาให้น้องฟังแหน่เป็นกำลังใจให้น้องเนาะแต่ว่าผู้หญิงคนที่แบบเฮ็ดงานกลางคืนเลาก็หยาบอีหลีเดะรู้ว่าเขามีลูกมีผัวก็เอาเนาะก็สร้างบ่ย้านแหน่บ่ซ่านบ่ย้านบาปกรรมเนาะจั่งใดเนาะเอาฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เด้อจ้าเม้นต์มาให้เลาแหน่จ้าเป็นกำลังใจเลาแหน่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณจ้าฝากช่องข้อยแหน่เด้อฝากกดซับกันแหน่เด้อจ้าขอบคุณ